ส่วนการตรวจสอบแรงงานข้ามชาติในพื้นที่อื่นๆนะคะเจ้าหน้าที่ก็เร่งติดตามแรงงานข้ามชาติอีก สี่สิบแปด คนที่เดินทางไปต่ออายุหนังสือเดินทางในจังหวัดสมุทรสาครเพื่อนำมาตรวจหาสารคัดหลั่งนะคะขณะที่การตรวจสอบแรงงานข้ามชาติในจังหวัดภูเก็ตกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนก็ผลออกมาเป็นลบค่ะแต่ว่าก็ยังคงให้กักตัว สิบสี่ วันนะคะติดตามจากคุณติศิลาพุทธสารพันธ์รายงานจากโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้มีการขยายผลตรวจสอบแรงงานข้ามชาติในจังหวัดภูเก็ตโดยได้มีการตรวจสอบไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะไม่พบการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ว่ายังคงติดตามแรงงานบางส่วนที่ได้เดินทางไปยังสมุทรสาครค่ะส่วนการตรวจสอบโรงเรียนสองแห่งจากนักเรียนจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนซึ่งก่อนหน้านี้พบผู้ติดเชื้อสองคนนั้นล่าสุดให้ผลเป็นลบทั้งหมดค่ะ โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นหนึ่งในสองโรงเรียนที่พบนักเรียนติดเชื้อจากพ่อยังคงปิดสนิทนะคะหลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รอบโรงเรียนทั้งหมดโดยเฉพาะในห้องเรียนที่นักเรียนติดเชื้อเรียนหนังสือ โดยนายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคนธผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตกล่าวว่าผลการตรวจหาเชื้อของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเด็กชายทั้งสองคนจำนวนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนพบว่าให้ผลเป็นลบทั้งหมดแต่ยังคงจะต้องกักตัวเองและสังเกตอาการจนครบ สิบสี่ วันดังนั้นตัวเลขยืนยันการติดเชื้อของจังหวัดภูเก็ตในรอบใหม่ยังมีเพียงแค่สามคนซึ่งเป็นพ่อลูกกันเท่านั้น ด้านนายวัชรศักดิ์สงปานผู้อำนวยการโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยกล่าวว่าแม้จะไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มแต่เพื่อความไม่ประมาทได้สั่งปิดโรงเรียนไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปีหน้าส่วนการเรียนของเด็กๆจะไม่ให้ได้รับผลกระทบอย่างเด็ดขาดโดยจะดำเนินการเรียนออนไลน์เหมือนในช่วงการระบาดครั้งที่ผ่านมาซึ่งการดำเนินการต่างๆของโรงเรียนทำให้ผู้ปกครองพอใจมากขึ้นค่ะ ขณะที่มาตรการป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซ้ำในจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปทำการตรวจคัดกรองเชิงรุกในแคมป์คนงานและชุมชนแรงงานข้ามชาติไปแล้ว สามร้อย แคมป์จากที่มีประมาณ สามร้อยสี่สิบ แคมป์รวมถึงชุมชนเสี่ยงและได้ทำการคัดกรองเชื้อไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจากจำนวนกว่า สองหมื่น คนซึ่งในจำนวนนี้มี เจ็ดสิบห้า คนที่ได้เดินทางไปจังหวัดสมุทรสาครแต่จากการตรวจสารคัดหลั่งไม่พบการติดเชื้อแต่ได้ให้กักตัวเองเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน ส่วนที่เหลือคาดว่าจะสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีแรงงานข้ามชาติที่เดินทางไปต่อพาสปอร์ตที่จังหวัดสมุทรสาครจำนวน หนึ่งร้อยหก คน ซึ่งขณะนี้ได้ติดตามตัวมาทำการเก็บสารคัดหลั่งได้แล้ว ห้าสิบแปด คน ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวมาดำเนินการขณะที่ในบางชุมชน เช่นตำบลราวัย อำเภอเมืองภูเก็ต เจ้าหน้าที่ได้ลงไปให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว และฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อ เพื่อให้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ นี่เป็นสภาพของโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยนะคะ ในวันนี้โรงเรียนยังคงปิดค่ะ แต่ว่าการทำการเรียนการสอนนั้นก็จะใช้ผ่านระบบออนไลน์นะคะ โดยในส่วนของคุณครูนั้นก็ยังเดินทางมาที่โรงเรียนเพื่อวางแผนที่จะสอนเด็กๆค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ขอบคุณคุณติศิลาค่ะ